นี่คือสติและอารมณ์ เวลาคนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาจะพาอารมณ์ขึ้นไปด้วย
พี่ทำอะไร
คาดเข็มขัดครับ
คาดทำไม ไม่ต้องคาดพี่ ขับรถนะมันต้องใช้ความคล่องตัว อย่าปามี่ อย่าคิดมาก ไปพี่ มันมันขับช้าอย่างเงี้ยไหลทางเบี่ยงซ้ายเลย เฮ้ย ไม่ขับช้าอย่างเงี้ย พี่พี่พี่ไฟเหลืองแล้ว เหยียบพี่เหยียบอีก
สภาพ นี่คือสติและอารมณ์ เวลาไม่อยากจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย จะต้องพาสติไปพร้อมกับอารมณ์ด้วย
คาดทำไม ไม่ต้องคาด
เฮ้ย จะไปห้ามน้องเขาทำไม
ตัว
ก็ที่น้องเขาทำอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว เออนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ ถ้าเราใช้สติอยู่เหนืออารมณ์ในการขับขี่
จะมาทำหน้ามุ่ยที่ตาเขียวปากเขียวนี่ก็เพราะอะไร
อุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้น ลดอุบัติเหตุทางถนน ทุกคนช่วยได้